คุณใกล้สงกรานต์แล้ว
ที่หมามีชอบมากไง S ทูโอไง
ชอ S ทู O เป็นงาน
แจ็คเคยไปป่ะ
<laughs> ไปครับไปทุกปีครับผม
เฮ้ยอ้นต้องไปนะคะต้องบอกว่าเป็นงานที่แบบโอ้โหเลิศหรูอลังการมากเลยทีเดียวนะคะ
พี่โอนจริงๆ
แล้วต้องบอกว่า S ทู O เนี่ยกำลังจะกลับมาแล้ว ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าปีก่อนๆแน่นอน คือเป็นงานที่เปียกที่สุด มันที่สุด อลังการที่สุด จัดที่เดิมเลยนะคะ Show ดี ซี Oasis Arena ข้างๆกับ อาร์ ซี เอ ต้องเตรียมซื้อบัตรกันได้แล้วด้วยนะคะ กับงานยิ่งใหญ่สุดอลังการ
ชาวตืดเตรียมตัวให้ดีเพราะดีเจระดับโลกมางานนี้แน่นอนครับ S ทู O ครับผม
โอ้โหปีนี้น่าจะต้องลองซะหน่อย
ใช่ค่ะ
ต้องไปพี่โอนจริง
ไปไหม <laughs> สิบสามสิบสี่สิบห้าใช่ไหมหมามี
ใช่ค่ะปีนี้ก็สิบสาม
เมษา
สิบสี่ สิบห้า เมษายนค่ะ
สงกรานต์นะสงกรานต์
ใช่
นะครับ
จะต้องไปเลยเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะคะว่าซื้อบัตรกันได้ที่ไหนยังไงเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดแน่นอนค่ะ
แล้วบัตรนะคุณทุกปีหมดไวมาก ขอบอกเลยว่าเราจะต้องซื้ออย่างรวดเร็วไม่งั้นเนี่ย
ใช่ไหม
ซื้อไม่ทันจริง
อืม
จริงพี่
นะคะ S ทู
เดี๋ยวเรา
O ปีนี้
เดี๋ยวเราจะบอกเป็นระยะ